สวัสดีครับ วันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่เรา ได้รู้จัก จากสื่อโซเชียลมีเดีย หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ พระนัก ปฏิบัติธรรม สายกรรมฐานวิปัสสนานะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านได้ ออกจาริกธุดงค์ จากที่พัก เมื่อวันที่ สองตุลา สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานะครับ จากที่พักสงฆ์บ้าน เสาเล้า อำเภอ โพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ซึ่งปลายทางก็คือ กลับมาที่เดิมนี่ครับโดยท่านจะธุดงค์ไปเรื่อยๆโดยไม่มีกำหนดเวลานะครับก็จะ จุดประสงค์ของการธุดงค์ก็คือเจริญภาวนาทุกย่างก้าว ไปตามทางเดิน ด้วยเท้าเปล่านะครับ ทุกย่างก้าวก็เจริญภาวนาไป แต่ด้วยสื่อความทันสมัยของสมัยสมัยนี้นะครับจึงมีผู้ติดตาม ที่ทราบข่าวก็จะติดตามอำนวยความสะดวก จะด้วยศรัทธาก็แล้วแต่ ก็ขอให้ตามท่านอย่างห่างๆนะครับให้ท่านได้ปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่อย่ารบกวนท่าน เมื่อเดินไปทางไหนก็จะด้วยความเร็วของสื่อก็จะมี ผู้คนมาต้อนรับกราบไหว้ ก็ขอให้ยกมือไหว้สาธุก็พอ ก็ได้บุญแล้วเหมือนกันครับอย่าได้นำปัจจัยเงิน ข้าวของ มาถวายนะครับท่านไม่รับนะครับ จะถวายได้ก็เป็นเพียงน้ำก็พอครับ หรือก้มกราบ ก็จะได้บุญเหมือนกันโดยท่านจะเอาน้ำที่ประชาชนให้เยอะๆนี้ก็จะไปบริจาคให้ตามวัดวาที่ขาดแคลนนะครับ ตามทางเดินก็จะมีพุทธศาสนิกชนทราบข่าวก็รอรับ ก็อย่าได้มาปูผ้าขาวนะครับผ้าขาวอย่าได้ปูจะทำให้เปื้อนจากรอยเลือดที่ท่านเดินนะครับ เท้าแตก กระเป๋าลอตเตอรี่โฉนดที่มีตาคุดอยู่ก็อย่าอย่าได้มานำให้ท่านเหยียบนะครับหรือมีสัญลักษณ์ธงชาติ เกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือว่าสัญลักษณ์ที่ไม่เหมาะสมก็อย่าให้มาอย่าให้ท่านเหยียบเลยครับเดี๋ยวท่านจะอาบัตินะครับ สำหรับสุภาพสตรีก็ก้มกราบ ห่างๆท่านนิดอย่าได้ใช้มือไปลูบเท้าท่านนะครับเดี๋ยวท่านจะอาบัติ และเรื่องวัตถุมงคล ท่านไม่มีออกวัตถุมงคลใดๆนะครับ ท่านศรัทธาใน หลวงปู่มั่นท่านบวชไม่กี่พรรษาก็จริงแต่ท่านศึกษาธรรมะและเจริญรอยตาม ปฏิบัติตามหลวงปู่มั่นโดยไปสายวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งนานๆครั้งเราจะได้ เจอพระปฏิบัติดีปฏิบัติธรรมแบบนี้ท่านก็อายุมากแล้วท่านอายุเจ็ดสิบสองแล้วเราก็ช่วยกันดูแลนะครับ ท่านไปที่ใดก็เรากราบไหว้ด้วยความเคารพ และศรัทธานะครับขอบคุณครับ